สบายดีพี่น้องทุกทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน Hello everyone Happy New Year everyone มาเด้อมาเด้อพี่น้องสาวบนได้เมนูอย่างสลอง <laughs> พี่น้องคะสลองผู้เดียวแต่เป็นเมนู เมี่ยงไก่นะคะ ทุกคนเมี่ยงไก่พี่น้อง ได้เมนูอันเมี่ยงไก่เนาะพี่น้องคะอันนั้นผักพี่น้องผักมาเป็นส่วนคือเก่าเมี่ยงไก่พี่น้องคะลุยแบบนี้มาเด้อมาเด้อพี่น้องมาซุ่มกันกันจ้าสาวบุญสิพาพี่น้องพันเมี่ยงเด้อพี่น้องได้อย่างน้อซุ่มเซลกันนี่พี่น้องจ้ามามาพี่น้องค่ะผู้อื่นเขาเจ้าสลองปาร์ตี้กันแต่เมื่อคืนเนาะสาวบนมาสลองมื้อนี้ผู้เดียว <laughs> พี่น้องจ้ามากินน้ำกันพี่น้องใส่ไก่เข้าไปพริกเข้าไปพี่น้องขามักเผ็ดสิคำใหญ่เถอะเนาะบัดนี้กระเทียมพี่น้องขาใส่กระเทียมเข้าไปผักพี่น้องผักของบัวผักชีโอ้คำใหญ่พี่น้องคำตาสวดโอโออีกแล้วผักใบมิ้นสะระแหน่พี่น้องค่ะมาข้าวปุ้นสมุนไพรแล้วเนาะน้ำเจียวมะถั่วตัดพี่น้องค่ะข้นๆเลยตำเองวงย่านี่พี่น้องจ้าเว้ยปาทิโตพี่น้องอืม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 แซ่บพี่น้องค่ะอืมผักพี่น้องน้ำแจ่วถั่วตับแซ่บพี่น้องค่ะนั่งกินอยู่มุมห้องครัวเด้อมือแรงพี่น้องค่ะหกเลยจังน้อยเนาะจ้ะเนาะ <laughs> อืม แซ่บพี่น้อง ไก่ ข้าวปุ้นพี่น้องจ๋าข้าวปุ้นพี่ แซ่บปะเนี่ย ทำตาสวดอีกแล้วพี่น้องจ๋า อืม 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 มาพี่น้องคะ อืม เยอะๆ อือหือ หน้าเทศกาลปีใหม่เนาะพี่น้องเนาะถ้าสภาวะ ทุกอย่างสภาวะปกติบ่มีโรคระบาดอย่างนะ ญาติพี่น้องไปซุ่มแซวกันเนาะกับพันหอยแครงระบาดนี่อืมคือสิแซ่บ แต่ว่าปีนี้ก็ทุกสิ่งทุกอย่างมันบ่ปกติพี่น้องคะก็ขอให้ทุกคนสู้ๆเนาะจ้ะทุกคนค่ะ เราจะผ่านมันไปด้วยกันนะคะทุกคนสู้ๆหวังว่าปีหน้าฟ้าใหม่เนาะทุกสิ่งทุกอย่างสิดีขึ้นแล้วก็ได้เมื่อ เต้าเมื่อโฮมกันเนาะพี่น้องคะญาติพี่น้องสินะคือสิมีความสุขแห่งพี่น้อง จัดปาร์ตี้กินข้าวซุ่มกันโอ้ม่วนพี่น้องคะ ปาร์ตี้น้ำโคกน้ำซากน้ำโอเลี้ยงน้ำซาก็ว่าไปเนาะน้ำเก๊กฮวยก็ว่าไปพี่น้องค่ะ <laughs> แต่ว่าขอร้องละขอร้องอย่างเดียวเนาะพี่น้องค่ะเมาแล้วก็ บ่ขับเนาะพี่น้อง เพื่อความปลอดภัยของ ตัวท่านเองและครอบครัวและก็เพื่อนร่วม เดินทางเนาะพี่น้อง อืม แซ่บเอาใส่อย่างไปได้ละใส่ไก่แล้ววะยังเออไก่ใส่แล้วพี่น้องค่ะ ปลอดภัยทุกคนหั่นแหละเนาะแม่นบ่ อ้ำอู้ คำโอเลยพี่น้อง อืม อือหือ อือหือ แซ่บพี่น้อง โดนกินนี่แซ่บต่ะ โดนๆให้กินเท่านึงมันแซ่บคัก มีประโยชน์นำเนาะพี่น้องเมนูนี้ บ่อ้วนอีกผลแล้ว เมนูเพื่อสุขภาพนะเนี่ยผักเยอะๆเลยจ้าทุกคน ไก่ใส่แล้ว เดี๋ยวน้องจ้า อืม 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 บ่เผ็ดจังไดพี่น้องคะใส่คำละครึ่งหน่วยพี่น้องจ๋าอืม จักนาทีละเก้านาทีละพี่น้อง ว้าว โอ้โอ้ อืม อื้อหือ ไก่หล่นออกมาพี่น้อง อืม อืม แต่บนตำแจ่วแซ่บขนาดพี่น้องมือนี้ ย่องเจ้าของก็เป็นอีกพี่นะ <laughs> แจ่วราดลงไปพี่น้องจ้ะ อุ้ย ขับตาสวดอีกแล้ว อืม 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 เริ่มเผ็ดพี่น้องคะ อืม อืม เดี๋ยวจะพักเดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่น้อง โอเคเนาะพี่น้องสาวบนอิ่มแล้วพี่น้องคะ ไป โอเคเนาะคลิปนี้กันสิไว้จำนี้ก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องทุกท่านค่ะไว้พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะพี่น้องทุกๆคนค่ะพี่น้องก็ เดินทางไปไสก็ขอให้สาวบลก็ขอให้ไปรอดปลอดภัยเนาะพี่น้องขาไปฮอดไปถึงเนาะพี่น้องขาแล้วก็ที่ที่สำคัญก็คือแหละพี่น้องขาเมาไม่ขับนะคะ ทุกคน เพื่อจะเป็นเพื่อความปลอดภัยของ ท่านและครอบครัวเนาะและเพื่อนร่วมทางเพื่อนเพื่อนร่วมเส้นทางนะคะเนาะ โอเค ก่อนศิลาก็ขอสาวบลก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านมีความสุขมากๆนะคะ ปีใหม่มาถึงแล้วขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อกับสิ่งใดบ่ดีก็ทิ่มมันไปกับปีเก่าเนาะพี่น้องค่ะคิดใหม่ทำใหม่ขอให้มีความสุขกันหลาย เฮงๆรวยๆยิ่งๆขึ้นไป และที่สำคัญสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ทุกคน โอเค ไว้พบพ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอบพระคุณทุกๆท่านสำหรับการกดติดตามและรับชมให้สาวบลนะคะ please มากดติดตามให้เยอะๆนะคะ พี่น้องคะได้โปรดมากด subscribe ให้สาวบลเยอะๆนะคะ ขอบพระคุณค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายทุกคน สวัสดีค่ะ บายทุกคน